กระจกหกด้านวันนี้เสนอตอนเกย์ประดิษฐ์ เกย์ประดิษฐ์จะมีลักษณะกึ่งกลางระหว่างเกย์และกระเทยที่ผ่านการประดิษฐ์มา โดยที่เราไม่ทราบว่าคนนี้เป็นเกย์หรือกระเทย ถ้ามองไกลๆแล้วแล้วก็เป็นกระเทยเถอะค่ะ แต่ถ้ามองมาด้วยรายละเอียดแล้ว กระเทยคนนี้จะแต่งตัวให้มาดแมนขึ้น ให้มีความเก๋ ให้มีความเลิศมากขึ้น เพราะฉะนั้นเกย์ประดิษฐ์ไม่มีทางได้เป็นเกย์หรอกค่ะ ก็เป็นกระเทยอยู่วันละค่ำนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ดวงเดี่ยวดาวรุจินดากับกระจกหกด้าน ส้มสีเลือด เอาเป็นส้มสีเลือด
ส้มสีเลือดปะ
ส้มสีเลือดแต่เอาอันนี้ก่อน คือน้ำสีเลือดค่ะ จริงนะ
เออ
วันนี้เราจะปรึกษาว่า ถ้าวันนี้เราไม่จุดเราจะทำไง
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ พี่เอ็มดื่มไหม
ไม่ดื่ม พี่แอฟ
เหรอ
แอปไม่ดื่ม ฮึบ ไม่มีการบาดคอไม่มีการอะไรทั้งสิ้น